คุณผู้ชมค่ะพามาสลับอารมณ์ดูคลิปนี้กันหน่อย ชาวโซเชียลเขาติดใจแล้วก็ชอบกันมากๆเลยค่ะ มีหนุ่มรายหนึ่งกำลังจะอาบน้ำแต่จนแล้วจนรอดไม่ได้อาบน้ำเพราะว่าอะไรไปชมคลิปพร้อมกันค่ะ นี่สาเหตุทำไมถึงไม่ได้อาบน้ำสักทีเห็นเจ้าเหมียวไหมคะ
ครับ
เหยียบอยู่บนหัวเจ้านายเลย
อืม
ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แล้วจะขยับยังไงล่ะทีเนี้ยขยับนิดเดียวเหมียวอาจจะตกมาก็ได้นะคือเหยียบเต็มแรงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปที่ไวรัลในโลกออนไลน์นะคะเจ้าของก็กำลังจะอาบน้ำกำลังจะสระผมปรากฏว่าอ้าวน้องเหมียวสีดำมาจากไหนก็ไม่รู้ขึ้นมาเหยียบหัวแล้วก็มากินน้ำแบบนี้
ครับ อืม
ที่สุดค่ะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเซลฟี่สักหน่อยกลายเป็นคลิปที่ไวรัลในโลกออนไลน์เลยนะถ้าเป็นคุณคุณทำยังไงคะเนี่ย
ของผมเหรอทาสแมวอ่ะยังไงก็เป็นทาสแมวก็ต้องยอมให้เจ้านายเขาทานน้ำให้อิ่มก่อน
โอ้
ให้หายกระหายก่อนเนี่ย
ค่ะโอ้โหบริการเต็มที่นะคะ 100% นี่ประทับใจจริงๆค่ะคุณผู้ชมคือก็ต้องบอกว่าไม่กล้าขยับอ่ะ
ครับ
เกรงใจแมวนะคะเอาคลิปนี้มาฝากกันค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่เป็นทาสแมวมีประสบการณ์แบบนี้แชร์เข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับ
ค่ะ